เรียกได้ว่าแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดัง อ๋อม อรรคพันธ์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาและทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเอง ซึ่งก็จะมีทางด้านเพื่อนๆในวงการคอยออกมาอัปเดตอาการ อ๋อม อรรคพันธ์ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เป็นระยะระยะเสมอ ซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ฝากมาบอกแฟนๆทุกคนว่าอาการของตัวเองนั้นดีขึ้นแล้วและจะกลับมาหาทุกคนในเร็วๆแถมอ๋อม อรรคพันธ์กังวลว่าแฟนๆจะหายไปอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเพจร้านอาหารแอบแซบได้ออกมาเปิดภาพแรก อ๋อม อรรคพันธ์หลังหายป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าอ๋อม อรรคพันธ์นั้นดูสดใสและหล่อเหมือนเดิมมากๆ อีกทั้งยังดูแข็งแรงแล้วด้วยอีกไม่นานคงจะได้เห็นผลงานเร็วๆนี้